สวัสดีค่ะโค้ชสิตามาแล้วคิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะโค้ชก็นะไปขึ้นเหนือนะทริปทำบุญกับครอบครัวมานะคะก็เลยนะไม่มีเวลาเลยนะคะแล้วก็ประกอบกับนะคะอากาศร้อนมากหนาวมากนะคะโค้ชก็เลยแอบป่วยนิดนึงนะคะแต่ว่าคิดถึงพวกเราทุกคนเลยนะวันนี้อดรนทนไม่ได้นะคะคุณคะเออคิดถึงโค้ชกันไหมคะเออคิดถึงเสียงเจ้เจ้าเออของโค้ชหรือเปล่านะ <laughs> มามามานะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้นะโค้ชกำลังจะได้ที่จอดรถแล้วนะคะกำลังขับรถนะรีบไลฟ์มาบอกพวกเราไว้ก่อนนะ ไหนใครเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์ทักทายมาหน่อยคิดถึงกันไหมคะคิดถึงโค้ชไหมคะ มาแล้วพี่แป๊ะเย้ สวัสดีจ้าน้องพรคิดถึงนะคิดถึงเออ สวัสดีจ้ากิฟจ๋าคิดถึงคิดถึง สวัสดีค่ะ คุณปริศนาเย้ นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโค้ชจะได้ที่จอดเดี๋ยวมันจะนิ่งกว่านี้รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าพวกเราแชร์ไปเลยนะเพราะว่าวันนี้โค้ชจะบอกเคล็ดลับสองเคล็ดลับนะคะวิธีดึงดูดเงินเงินนะแบบฉบับของโค้ชสิตานั่นเองอ่าสวัสดีค่ะคุณเดียวสวัสดีจ้าพี่นุกจ๋า แหม่วันนี้นะเขาพี่นุกนี่นะเป็นครอบครัวโซนพอฟูของโค้ชนะคะเป็น ซี อี โอ นครราชสีมานะคะก็วันนี้นะเมื่อเช้านางก็จินตนาการนะเห็นภาพตัวเองไว้แบบได้งงได้เงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนเปิดตัวแทนจริงๆค่ะคุณอ่ะ พร้อมดึงดูดเงินกันไหมคะสวัสดีค่ะพี่รัตดาวันสวัสดีค่ะคุณพันซาอีอีแชร์ไปก่อนเลยนะคะคุณรู้อยู่แล้วว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะแล้วโค้ชเนี่ยเป็นคลื่นพลังของ Well and Happy ฉะนั้นเนี่ยใครได้ยินนะคะรู้สึกดีๆตั้งแต่เห็นหน้าโค้ชแล้วค่ะเออ <laughs> อ่ะแป๊บหนึ่งนะขอจอดแป๊บหนึ่งคิดถึงมากนะพี่แป๊ะคิดถึงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนะอ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพร้อมดึงดูดเงินนะคะกิฟบอกนะคิดถึงกิฟนะคะกิฟหน้าเด็กมากนะ อ่า ได้ที่จอดแล้วเย่ อ่ารบกวนนะคะตามเพื่อนๆนิดนึงนะคะตามตามเพื่อนๆมานะวันนี้เคล็ดลับดีดี อ่ายิ้มหรือยังคะเข้าคลิปมานี่คุณต้องยิ้มก่อนนะเออเทคนิคของโค้ชสิตานะคะง่ายมากแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยนะคะแต่คุณต้องยิ้มและคุณต้องเปิดรับพื้นที่ของ หัวใจของคุณนะเออรู้จักอดทนรอรู้จักแบ่งปันรู้จักมีความสุขและสนุกไปพร้อมกับวันเวลาทุกช่วงเวลาทุกช่วงขณะของชีวิตของคุณสวัสดีค่ะพี่อ้วนเย้ อ่า ขอเวลาโค้ชหนึ่งนาทีนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่จิ๊บอ่าแป๊บหนึ่งนะโค้ชยังไม่ได้แบ่งปันใครเลยนะคะเนี่ยตอนนี้ ขอเวลาโค้ชหนึ่งนาทีนะ สวัสดีจ้าน้องคองอ่าแบ่งปันเลยนะคะยิ่งแชร์ยิ่งได้ค่ะยิ่งให้ยิ่งมีเออต้องพูดคำนี้เลยยิ่งแชร์ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะแชร์นะคะคอนเทนต์นี้ไปหน้า Facebook ของคุณนะคะเพื่อประโยชน์สุขของใครอีกหลายๆคนให้เขาได้รู้จักวิธีการดูดเงินค่ะดูดเงินค่ะแบบฉบับของโค้ชสิตานั่นเองโอเคไหมสวัสดีค่ะพี่แมวอ่ามามามา แสดงว่าพวกคุณนี่น่ารักมากนะเซอร์ไพรส์คลิปของโค้ชก็เข้ามาเร็วมากเลยน่ารักจริงๆ <laughs> คิดถึงโค้ชมากใช่ไหม โค้ชรู้สึกว่ามีคนส่งกระแสจิตมาบอกโค้ชว่าโค้ชเมื่อไหร่โค้ชจะมาไลฟ์หนูดู Facebook โค้ชหลายรอบแล้วนะหนูดูเพจโค้ชหลายรอบแล้วนะไม่เห็นโค้ชมาสักทีนะสวัสดีค่ะพี่รัตธนรสเย้ เป็นพยาบาลแต่แอบมาดูไลฟ์สดค่ะอ่าน้องพอสวัสดีค่ะพี่มิงอ่ะ มีคนส่งกระแสจิตไปเรียกโค้ชมานะคะโค้ชรู้สึกว่าแบบนั้นนะตอนแรกโค้ชกะจะยังไม่ไลฟ์นะวันนี้นะคะก็ยังไม่ค่อยหายดีนะคะ แต่เชื่อว่ามีใครหลายๆคนคิดถึงโค้ชนะคะสวัสดีค่ะคุณพันนี อ่าขอบคุณมากนะคะสำหรับใครแชร์แชร์ขอให้รวยมหารวยค่ะ ความรวยเพราะวันนี้คุณแชร์เรื่องความรวยคุณจะรวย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 ค่ะนับเงินกันจนงงนะคะเป็นโรคเรื้อรังด้านความรวยนะรวยไม่เลิกเออแบบนี้เลยเอาไหมอยากได้ไหมโรคนี้อ่า สวัสดีค่ะคุณปะทัถาใช่ไหมคะอ่านผิดโค้ชขออภัยนะคะคุณอาแดงเลิฟสวัสดีค่ะมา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 นะคะขอเวลาโค้ชแบ่งปันขออีกหนึ่งนาทีนะคะ แป๊บหนึ่งนะโค้ชยังไม่ได้แบ่งปันใครเลยนะคะ พวกคุณทำไมน่ารักกันอย่างนี้เฮ้อแสดงว่าติดติดติดใจโค้ชใช่ไหมคะกดติดดาวแล้วก็กดติดใจด้วยใช่ไหมคะฝากอินไว้เชิญเพื่อนๆนะมารับเรื่องราวนะคะวันนี้วิธีการดึงดูดเงินอ่าแบบฉบับของโค้ชสิตานั่นเองนะคะคุณแตงโอเคคุณแตงเยี่ยม คุณพันนีบอกรวยรวยรวยยอมเป็นโรคนี้ค่ะรวยเรื้อรังรวยไม่เลิกรวยแล้วรวยอีกค่ะอยากเป็นโรคนี้แชร์ไปเลย สวัสดีค่ะคุณสมคิดสวัสดีจ้า น้องออสนะคะเด็ดไอดอลชื่อดังเลยมากดหัวใจรัวๆๆต้อนรับคุณสมคิดและน้องออสหน่อยจ้า เออครอบครัวเราเนี่ยมันอบอุ่นนะอ่ามาดึงดูดเงินกันไปค่ะคุณแบบฉบับของโค้ชสิตานะคะผู้หญิงที่พลิกชีวิตจากเงินยี่สิบบาทนะคะกลับมาเป็นรายได้เจ็ดหลักได้ยังไงเพียงระยะเวลาแค่สองเดือนกว่าๆนะคะคาดว่าจะขึ้นแปดหลักเร็วๆนี้นะคะเออทำได้ยังไงนะคะพวกคุณรู้กันอยู่แล้วถ้าคุณติดตามโค้ชในวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะและคุณดูคลิปของโค้ชทุกคลิปคุณจะได้อะไรใหม่ๆเสมอทำไมถึงกล้าออกมาทำคลิปมาแบ่งปันนะคะเพราะเรา สำเร็จจริงเราถึงกล้าออกมายืนยันในผลลัพธ์เรา เพราะเราได้แล้วเรารู้ว่าคนที่เขาลำบากเป็นเยี่ยงไรนะเราเคยอยู่ในโมเมนต์ของความลำบากมาก่อน เราก็เพียงแค่หวังว่าจะมีใครบางคนได้รับเรื่องราวดีๆจากการแบ่งปันของพวกคุณทุกคนนั่นแหละค่ะเพราะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่มีใครนะคะบางคนเขาแชร์คลิปครูลุงมาและโค้ชก็เปลี่ยนมาจนมาเป็นโค้ชวันนี้นะคะอืมนะคะสวัสดีค่ะคุณ คุณใจใช่ไหมคะอ่าสวัสดีค่ะพี่นิดหน่อย พี่แป๊ะบอกดูเกือบครบทุกคลิปแล้วค่ะเยี่ยมมากนะคะอ่าใครดูคลิปโค้ชนะโค้ชมั่นใจว่าหลายๆคนเริ่มเปลี่ยนชีวิตกันไปดีขึ้นดีขึ้นบางคนได้รับเงินนะอยู่ดีนะคะมีคนมาจ้างเราออกไปอ่าจ้างออกจากงานแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็บอกกับตัวเขาว่าเอ้ยนี่คือลูกศิษย์โค้ชอีกคนนึงนะคะเขาบอกว่า สงสัยแสดงว่าจักรวาลให้เรามารวยแล้วถึงเวลารวยของเรานะคะเขาก็ไม่ไม่เครียดนะคะปกติต้องเครียดเขาบอกว่าปกติต้องเครียดนี่เขาไม่เครียดนะคะว่าจะโดนไล่ออกจากงานเขากลับมองหาหนทางที่จะสร้างให้ตัวเขารวยเขาใช้ชีวิตสนุกมีความสุขตามแบบที่โค้ชบอกเลยค่ะปรากฏว่าไงรู้ไหมคะคุณขาปรากฏว่าสามีค่ะให้เงินทุนหนึ่งล้านบาทค่ะคุณ นี่นะคะประสบการณ์จริงของทุกคนนะคะโค้ชว่าโค้ชแชร์ไปแล้วนะคนนี้นะอยู่หน้าเพจของโค้ชเองนะคะโค้ชก็ดีใจตื่นเต้นกับเขามากๆเลยแล้วหลายๆคนเขาก็เปลี่ยนชีวิตนะคะไม่ใช่เพียงแค่ดึงดูดเงินค่ะเขาดึงดูดคู่รักเขาที่น่ารักมากขึ้นเขาดึงดูดลูกเขาให้เป็นอภิชาตบุตรมากขึ้นหลายปากต่อหลายปากค่ะเป็นเครื่องการันตีว่าสิ่งที่โค้ชมาบอกคุณมันเป็นเรื่องจริง คุณรู้ค่ะว่าโค้ชแบ่งปันคุณด้วยหัวใจฉะนั้นคุณจงรับมันไว้ด้วยหัวใจและลงมือทำแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่า อ่านี่ค่ะนี่ไงเขาบอกว่าเขาเองคุณวรกัญญานี่ไงคุณวรกัญญานะคะเป็นคนมาแชร์เรื่องราวนี้ไปติดตามคุณวรกัญญาได้นะอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่าเมื่อคุณรู้นะหัวใจการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะคะหรือกฎจักรวาลนะคะ คุณก็สำเร็จแบบง่ายดายเออ ใครเขาทำแล้วเห็นผลคุณจงทำเถอะค่ะนะถ้าวันนี้เขาออกมาแบ่งปันคุณหน้าเพจฟรีๆแบบนี้ไม่ต้องคิดอะไรค่ะ ขนาดหน้าเพจยังดูดกันได้เป็นล้านขนาดนี้แล้วคุณคิดว่าคอร์สของโค้ชเนี่ยมันจะขนาดไหนล่ะคะคุณเออนี่ขนาดกะมาแค่สิบห้านาทีนะคุณอ่าหลักฐานตัวเป็นๆคุณวรกัญญาบอกนะคะเยี่ยมมะทุกคนดูดพลังได้เลยสวัสดีค่ะพี่อ้อมค่ะ คุณเอ็มเจเย่ นะคะทุกคนนะคะลูกศิษย์โค้ชหลายๆคนดูดเงินกันเป็นหลักล้านกันเป็นว่าเล่นเลยนะคะน้องโบอีกคนนึงนะคะน้องโบก็ดูดเงินได้หลายล้านนะคะหลายหลายคนค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุ้ยค่ะอ่าโค้ชสวยขึ้นทุกวันนะคะ คุณสอนประภาอ่าฟังคนละดีต่อใจใช่ไหมคะโค้ชเนี่ยเป็นคนที่พูดไทยเป็นไทยได้เข้าใจง่ายมากนะแล้วคุณเอาไปใช้ได้ทันทีนะคะนี่คือ ข้อมูลเรื่องราวที่โค้ชเอามาแบ่งปันคุณจากหัวจิตหัวใจของโค้ชจากประสบการณ์ตรงของโค้ชใครที่ถูกจริตโค้ชเอาไปฟังเอาไปทำคุณเห็นผลอยู่แล้วอย่าว่าแต่เงินเจ็ดหลักเลยค่ะจะกี่หลักคุณก็ดูดได้อย่าว่าแต่ความรักดีๆเลยค่ะความรักโคตรดีคุณก็ดูดได้ค่ะอย่าว่าแต่ได้ลูกที่ดีเลยค่ะคุณจะได้อภิชาตบุตรนะเทวดาน้อยของคุณกลับคืนมาอย่างง่ายดายค่ะถ้าคุณร่วงรู้การใช้กฎที่โค้ชแบ่งปันคุณตั้งแต่วันที่หนึ่งจนปัจจุบันนี้ต้องย้อนดูนะคะไม่ย้อนดูเสียของมากเลยนะอ่า คิดถึงคิดถึงน้องกิฟเช่นกันคิดถึงคิดถึงน้องก้องเช่นกันสวัสดีค่ะพี่จอยเย้โอเคโค้ชเริ่มเลยนะเดี๋ยวโค้ชมีเวลาอยู่กับพวกเราสิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวขอใช้เสียงนิดหน่อยก่อน อ่า สวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะคุณจุฑามาศด้วยนะคะกลับไปย้อนหลังทุกวันเลยเยี่ยมมากก๊อฟเก่งมากนะก๊อฟเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะคะใครที่ไม่ได้ดูคลิปโค้ชโค้ชบอกเลยว่าคุณพลาดพลาดแรงมากนะคะพลาดหนักมากนะคุณต้องไปดูคลิปโค้ชตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันนี้นะคะคุณจะได้อะไรที่เปลี่ยนแปลงอย่าว่าแต่เงินเจ็ดหลักเลยค่ะมากมายทุกสิ่ง everything เพราะโค้ชนะคะเป็นคลื่นของ wealth ค่ะ wealth คือมั่งคั่งไม่ได้แค่ด้านเดียวค่ะเงินงานความรักสุขภาพความสุขของคุณสุขอะไรอ่ะ การแบ่งปันคืนสู่สังคมหกด้านของคุณคุณจะได้ครบจากการดูคลิปของโค้ชสิตานะคะ Well and Happy Master นั่นเองอ่าสวัสดีค่ะพี่พาวิโต สวัสดีค่ะพี่เบนสวัสดีค่ะคุณโชคดีในทุกๆด้านนะคะอ่า โค้ชเริ่มเลยนะอ่าโค้ชเริ่มเลยนะ สองเคล็ดลับดึงดูดเงินฉบับโค้ชสิตานะคะคุณรู้ใช่ไหมคะว่าโค้ชเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ Stone Perfume นะคะน้ำหอมพลังงานหินของโค้ชคุณรู้หรือไม่ว่าทุกๆวันนี้นะคะเมื่อก่อนนะตอนโค้ชเรียนกับครูรุ้งใหม่ๆโค้ชตั้งเป้านะคะว่าหนึ่งวันเนี่ยโค้ชจะต้องได้ยอดนะคะจากการขายนะต่อวันวันละหนึ่งแสนบาทแต่คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้นะคะมันไม่ต้องพูดถึงหลักหนึ่งแสนแล้วนะมันมันเกินเลขหนึ่งไปหลายเลขแล้วนะคะ การโอนเงินมันเข้ามาขนาดนั้นคุณเชื่อไหมว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงนะคะจากการที่โค้ชใช้ทั้ง ดวงดาวดึงดูดความมั่งคั่งของครูรุ้งนะคะใบสั่งจักรวาลแล้วก็ วงล้อปลดล็อกโค้ชใช้ทั้งสามแบบนะรวมถึงการที่โค้ชเนี่ยดึงดูดแบบรู้แก่นของกฎจักรวาลโค้ชก็เลยทำงานแบบง่ายสำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินเรื่องกฎของจักรวาลกฎของแรงดึงดูดโค้ชอยากให้คุณย้อนคลิปโค้ชดูตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันนี้นะคะฟังไปก่อนนะฟังง่ายสบายๆใครอยากเป็นตัวแทนต้องรีบมานะคะปักหมุดความรวยเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าสินค้าของโค้ชตอนนี้ผลิตแทบจะไม่ทันออเดอร์มาแทบไม่ทันมีเท่าไหร่ไม่พอนะคะยืนยันจากตัวแทนทุกๆคนทุกๆคนส่วนใหญ่เป็นลูกศิษย์โค้ชทั้งนั้นแหละค่ะที่ให้เป็นตัวแทนเนี่ยเป็นลูกศิษย์โค้ชเป็นลูกศิษย์ครูรุ้งเป็นลูกศิษย์ครูบัณฑิตนะคะก็มาสมัครเป็นตัวแทนกับโค้ชและยอดมันก็มหาศาลเขาได้สินค้าไปเขาใช้แล้วมันเป็นน้ำหอมพลังงานจักรวาลเนาะเขาใช้แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเขาก็บอกต่อเรื่องราวตอนนี้ข้ามทวีปไปหลายทวีปแล้วนะคะสินค้าของโค้ชเนี่ยอืมทำไมถึงได้แบบนั้นนะคะหนึ่งในการตกตะกอนของโค้ชเลยโค้ชบอกคุณเลยวิธีการดูดเงินแบบโคตรง่ายเลยนะแบบโคตรง่ายเลยนะคือคุณนะต้อง action สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเคล็ดลับที่หนึ่งนะคะแบบฉบับของโค้ชสิตานะโค้ชนะ action นะคะทุกวันลืมตาขึ้นมานะคะเออเหมือนพี่คนหนึ่งเขาแชร์อยู่ในคอร์สของโค้ชนะ พี่หวานนะเขา action ทุกเช้าเลยค่ะว่าพ่อพ่อเนี่ยเดี๋ยวมีลูกค้ามาติดผ้าม่านนะหลายแสนบาทมากเตรียมลูกน้องให้ให้ครบเลยนะซึ่งจริงๆเนี่ยยังไม่มีใครออเดอร์หรอกแต่เขาเขาเนี่ย act as if นะคะ action ไปเลยนะว่ามีคนนะมาสั่งผ้าม่านกับเขาแล้วคุณรู้ไหมว่าเขาทำแบบนี้ทุกวันเขาบอกว่าเขาดูโค้ชแล้วเนี่ยเขาเอาไปทำแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณรู้ไหมทุกเช้าก่อนที่เขาจะไปเปิดร้านพอแค่เปิดประตูร้านเนี่ยค่ะลูกค้ามารอเขาเพียบเลยนะคะและมันก็เป็นหนึ่งเคล็ดลับที่โค้ชใช้จริงๆนะคะโค้ช action ทุกวันว่าเงินเมื่อก่อนนะโค้ช action ว่าเงินเข้าหนึ่งแสนเออหลังจากมันเข้าหนึ่งแสนโค้ชก็เริ่มขยับว่าวันละแสนขยับเพิ่มขึ้นมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักสิบวันก่อนเองนะคะรายได้วันละแสนเนี่ยเออแล้วมันก็มากขึ้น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 จน infinity นะคะตอนนี้ไม่สามารถควบคุมจำนวนเงินการหลั่งไหลเข้ามาได้นะคะเอออยากเป็น moment นี้คุณต้อง action ทันทีเหมือนคุณรู้แล้วค่ะว่ายอดเงินมันเข้าคุณแน่ตื่นเช้ามาโค้ชรู้เลยเฮ้ยกระแสเงินกำลังไหลมาหาฉันเออเฮ้ยหนึ่งแสนหรอฉันว่ามากกว่านั้นนะวันนี้แล้วโค้ชก็ลันลาของโค้ชค่ะโค้ชนะจะชอบเต้นนะคะ <laughs> เต้นแรงเต้นกาวมาบ้ามาบอนะคือดีใจอ่ะเออเฮ้ยมันถึงเป้าอ่ะคุณเข้าใจ moment ของคนที่ถึงเป้าไหมเออ action ก่อนเลยค่ะโค้ชเนี่ย act as if นะคะหรือ action ไปเลยว่ารู้อย่างแน่ชัดว่าคนมันได้วันละแสนน่ะคุณ moment คุณจะเป็นแบบไหนเออมันต้องแบบตื่นเช้ามานี่คุณจะแปรงฟันแบบ เซ็งกับชีวิตอย่างนี้ไหมไม่เป็นโค้ชนั้นเด้งดึงออกมาจากที่นอนนะคะแล้วก็สดชื่นกระปรี้กระเป๋าอย่างนี้เลยนะอันนี้จริงๆสดชื่นกระปรี้กระเป๋าสามแสนสุดยอดขอบคุณลูกค้าขอบคุณน้ำหอมพลังงานหินนะเธอทำงานได้ยอดเยี่ยมมากเลยลูกรักของแม่ขอบคุณเงินในบัญชีนะเธอทำไมเติบโตงอกงามรวดเร็วขนาดนี้แล้วลูกค้าชอบชอบชอบอย่างนี้เลยค่ะหลังจากโค้ชดีดเด้งแล้วรู้แล้วว่าเงินมันต้องเข้าเป็นแสนโค้ชดีดเด้งเสร็จปุ๊บโค้ชขอบคุณเลยนี่นะคือเคล็ดลับที่สองต้องขอบคุณด้วย action เสร็จปุ๊บขอบคุณต่อค่ะยิ่งขอบคุณยิ่งขยายจะขอบคุณเผินๆนั้นก็ได้แค่ผิวๆค่ะถ้าคุณอยากได้แบบโค้ชนะคุณต้องขอบคือขอบคุณแบบ จากจิตใต้สำนึกของคุณขอบคุณระดับสำนึกรู้คุณค่ะโค้ชเนี่ยนะขอบคุณระดับสำนึกรู้คุณเลยเห็นคำที่โค้ชพูดกับน้ำหอมโค้ชไหมคะหนูเนี่ยออกฤทธิ์ออกเดชนะกับลูกค้ามากมายเลยลูกค้าใช้แล้วเปลี่ยนแปลงทำไมเก่งอย่างนี้ลูกรักของแม่ คุณเห็นไหมคะภาษาที่คุณพูดขอบคุณอย่าเป็นภาษาพลังงานต่ำนะคะจงเป็นภาษาพลังงานสูงพูดด้วยคลื่นความถี่สูงสูงพูดด้วยคลื่นความปรารถนาสูงสูงขอบคุณสูงสูงเออขอบคุณมากนะลูกยอดเงินในบัญชีของแม่ทำไมหนูเติบโตงอกงามรุ่งเรืองเฟื่องฟูขนาดนี้ละลูกเอ้ยตายแล้วโตวันโตคืนนะลูกนะแม่ชอบชอบ คุณเห็นภาษาที่โค้ชใส่ไหมคะมันไม่ใช่เป็นแค่คำพูดที่สวยหรูค่ะแต่มันมี feeling ค่ะ feeling อ่ะของการขอบคุณโคตรสำคัญเพราะการสำนึกรู้คุณเป็นหนึ่งในกฎของจักรวาลที่โค้ชใช้ทุกวันไม่มีวันไหนที่โค้ชไม่ขอบคุณเลยไม่มีแม้แต่รถที่นั่งก็ต้องขอบคุณบ้านในอนาคตก็ต้องขอบคุณโค้ชเนี่ยขอบคุณล่วงหน้าและเงินในบัญชีร้อยล้านเนี่ยโค้ชไม่ได้ขอบคุณแค่เงินที่ปัจจุบันที่มีนะโค้ชขอบคุณยันเงินเนี่ยในอนาคตนะขอบคุณตัวแทนระดับโลกในอนาคตของโค้ชนะขอบคุณครอบครัว Stone Perfume ที่ขยายขึ้นเป็น ห้าพัน กว่าคนขอบคุณลูกศิษย์นะ สี่ห้า ล้านคนของโค้ชโค้ชขอบคุณล่วงหน้าไปอย่างนี้เลยก็แล้วแต่นะอันนี้เคล็ดลับที่โค้ชมาบอกคุณถ้าคุณอยากได้คุณแค่ใช้มัน อันนี้บอกเคล็ดลับส่วนตัวของโค้ชเลยนะโค้ชใช้แบบนี้ทุกวันแล้วมันก็ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใครเขาเห็นดีเห็นงามอะไรยินดีกับเขาแบบสุดจิตสุดใจ ตัดไปเลยไอ้เรื่องที่แบบเอ้ยจริงเปล่าวะโค้ชไม่มี moment นั้นค่ะใครได้ดีโคตรดีใจกับเขาโคตรดีใจเสมือนเราได้เองเราเนี่ยโคตรได้เลยนะคะแบบเนี้ยโคตรรวดเร็วนะ โคตรแปลว่ามากๆเร็วๆอะไรอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมคะ อ่า ตอนนี้นะคะสิ่งที่โค้ชได้นะคะโค้ชก็มาแบ่งปันพวกคุณทุกคนคุณสามารถไปดูได้นะว่า Stone Perfume ของโค้ชเนี่ยเติบโตงอกงามรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้อย่างอลังการงานสร้างมากๆฉะนั้นเนี่ยวันนี้โค้ชไม่ได้มาบอกให้คุณมาเป็นตัวแทนของโค้ชค่ะแต่สิ่งที่โค้ชบอกคุณเนี่ยมันคือวิถีและก็วิธี การทำงานของกฎจักรวาลและโค้ชดึงดูดแบบไหน อย่าลืมนะคะ trick สำคัญคือคุณต้องใส่ความโคตรมั่นใจอันนี้แถมให้คุณต้องโคตรมั่นใจว่าคุณได้มันแน่นอนสบายมากเยี่ยมเลยเพราะโค้ชเนี่ยมีป๊าป๊าเป็นจักรวาลนะคะโค้ชเป็นลูกรักของจักรวาลฉะนั้นสิ่งที่โค้ชปรารถนาจักรวาลเขาส่งมาเกินคาดเสมอนี่คือสิ่งที่โค้ชบอกกับตัวเองทุกทุกวันก่อนนอนนะคะคุณจะเป็นอย่างที่คุณคิดจงเป็นนายเหนือจิตไม่ใช่จิตเหนือคุณจงเป็นนายเหนือจิตค่ะไม่ใช่จิตเหนือคุณโอเคไหมอ่า โอเคไหมเออพี่จอยบอกสุดยอดค่ะ คุณฟ้าวู้บอกว่ารวยโคตรๆนะคะพี่มิงบอกเงินไหลมาแบบง่ายดายนะพี่จิ๊บบอกใช่ค่ะต้องเพิ่มความโคตรเข้าไปเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เยี่ยมมากพี่จิ๊บนะอ่าจะเอาแบบนี้ไปใช้บ้างใช้เลยโค้ชยินดีให้คุณแบบไม่กักเลยนะคะ กิฟ โค้ชได้อะไรเหมือนกิฟได้ด้วยเลยค่ะใจเต้นรัวๆเยี่ยมมากกิฟสุดยอดมากกิฟรับพลังนี้ไปเลยนะน้องตายบอกน้อมรับค่ะร้อยล้านมาเลยค่ะเยี่ยมนะคะเห็นเงินดิจิตอลเขียวตลอดเยี่ยมนะคะเก่งมากนะคะโอเคค่ะพรุ่งนี้รวยๆค่ะ เชื่อเลยค่ะ ไม่ต้องเอ๊ะค่ะเพราะถ้าคุณเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาตลอดชีวิตแล้วมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงคุณจงเชื่อค่ะเพราะโค้ชเนี่ยก็เชื่อค่ะไม่ต้องคิดอะไรค่ะเชื่อมันอย่างเดียวค่ะเชื่อค่ะเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นนี่แหละเชื่อในพลังงานจักรวาลนี่แหละ เนี่ยมันมีพลังงานอ่ะเออถ้าคุณเชื่อแล้วมันดีกับชีวิตคุณจงเชื่อแบบสุดจิตสุดใจค่ะเชื่อเถอะเพราะโค้ชมาแบ่งปันคุณจากประสบการณ์ตรงเมื่อสองเดือนกว่าๆผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนู้นเออเขามีเงินติดตัวยี่สิบบาทนะคุณวันนี้มันไม่ใช่คนนั้นอีกแล้วค่ะและไม่มีหมอดูที่ไหนจะดูโค้ชได้แม่นยำเท่ากับตัวโค้ชเองค่ะโค้ชเป็นคนกำหนดอนาคตใหม่ของโค้ชด้วยตัวโค้ชเองและโค้ชก็จะร่วมเป็นแสงสว่างสปอตไลท์ดวงใหญ่ให้กับประเทศไทยและมวลมนุษยชาตินะคะให้ตื่นรู้การใช้กฎ ของจักรวาลมากขึ้นโค้ชนะคะตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นนะ train ตัวเองให้เป็นระดับโลกนะโค้ชกำลังลงเรียนหลายๆคอร์สหลายๆแคมป์หลายๆสัมมนารวมถึงการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอย่างยิ่งยวดนะคะเพื่อความยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเหลือผู้คนสืบเนื่องต่อไปคุณโค้ชโชคดีนะคะว่าคุณมาเป็นครอบครัวของโค้ชในช่วงแรกเป็นลูกรักของโค้ชทุกทุกคนเลยอ่า ก่อนก่อนก่อนนะโอเควันนี้ให้สองเคล็ดลับพอนะคะ โค้ชคาดว่าวันนี้โค้ชหายป่วยแน่นอนนะคะ <laughs> เดี๋ยวโค้ชเนี่ย จะได้เข้าไปเก็บคอร์สอีกคอร์สนึงยังกำลังจะปิดคอร์สนะคะ Action to Wealth นะคะใครที่ลงมือทำเรียนกับโค้ชนะถ้า Action สามร้อยไม่มีคำว่าไม่ได้ค่ะไม่มีแน่นอนลูกศิษย์โค้ชนะคะเดี๋ยวคุณคอยดู X-Men ของโค้ชนะว่าเขาจะมาฉายแสงนะ ยี่สิบดวงนี้เขาจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะแล้วก็เตรียมตัวนะสำหรับใครที่อยากจะลงคอร์สของโค้ชมีคน inbox มาด้วยว่าโค้ชค่ะช่วยบอกราคาคอร์สต่อไปของโค้ชได้ไหมคะจะเก็บเงินค่ะ <laughs> ใจร่มๆนะคะโค้ชกำลังคิดหลักสูตรให้พวกคุณนะอืมเอาไปใช้ดึงดูดเรื่องการเงินเรื่องค้าขายขายประกันเออทำธุรกิจเครือข่ายแบบเนี้ยประมาณเนี้ยโค้ชกำลังจะออกคอร์สแบบนี้มานะคะเรื่องเกี่ยวกับคนที่เป็นคนค้าขายอยู่ทำธุรกิจอยู่แล้วอยากประสบความสำเร็จต้องใช้คำพูดประมาณไหน action ประมาณไหนทำ dream board ยังไงเออเดี๋ยวโค้ชจะย่อยมาให้นะเดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะเคล็ดลับที่โค้ชบอกคุณหน้าเพจฟรีๆถ้าคุณใช้คุณดูดเงินมาได้เป็นหลักล้านแล้วค่ะคุณแค่เชื่อโค้ชนะเชื่อโค้ชนะ โค้ชมาจากติดลบนะคะมาจนวันนี้มาจนฟูหัวใจและเติมเต็มขนาดนี้เพื่อพวกคุณนะ ให้ให้ให้ปล่อยพลังปล่อยพลัง รัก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 ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะเรียบร้อย กับสองเคล็ดลับกับหนึ่งแถมด้วยเออ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากเลยนะรักรักรักอ่าพี่มิงบอกเจ๊รวยโคตรๆแน่นอนเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยพี่มิงรวยแน่นอนนะคะน้องพรบอกเย่เย่เย่นะคะพี่นุกบอกเชื่อสุดจิตสุดใจค่ะโค้ชเยี่ยมมากนะคะ พี่แป๊ะบอกดูดูดูรอเงินเรียนแน่นอนเยี่ยมนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้มันทุกอย่างขอแค่คุณเชื่อใจและไว้วางใจจักรวาลนะคะอ่า อ่าขนลุกโคตรๆนะคะพี่มิงบอกกิ๊บบอกรักษาสุขภาพขอบคุณมากนะกิ๊บวันนี้หายแน่นอนนะคะพี่จอยบอกโค้ชมีเคล็ดลับดีๆมาบอกตลอดใช่แล้วนะคะคุณภาษาบอกกอดกอดกอดอ่ะกอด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 กันกอดกันนะคะคุณไพรินเพิ่งเข้ามาอีอีย้อนดูนะวันที่หนึ่งสำคัญมากนะคะ เชื่อใจโค้ชผู้ที่เป็นมหาเศรษฐีปล่อยวางผลลัพธ์ไม่ต้องคาดคั้นสำหรับพรุ่งนี้หวยออก คุณเห็นไปแล้วว่าคุณถูกหวยรางวัลที่เท่าไหร่คุณคิดไปเลยเสร็จแล้วคุณปล่อยวางคุณเชื่อใจไม่ต้องลุ้นไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลเดี๋ยวมันจะถูกค่ะอ่ะพรุ่งนี้ใครถูกหวยมาแบ่งปันโค้ชด้วยนะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เห็นไปเลยกระโดดโลดเต้นดีใจ action แบบที่โค้ชบอกคุณทุกอย่างเลย แล้วคุณก็ปล่อยวางไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกังวลทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อใจเชื่อใจว่าจักรวาลเขาอยู่ข้างคุณนะคะอ่า พรุ่งนี้รวยๆกันนะ อ่ามีเงินเข้าบัญชีแล้วจ้าหมื่นสามเยี่ยมเยี่ยมคุณฟ้าวู้นะคะน้องโบบอกอ้าแขนรับเลยค่ะโค้ชนะพี่แมวนะคะบอกว่ารับรับรับนะคะพรุ่งนี้รวยเออ คุณกัญญารัตน์บอกฟังโค้ชที่ไรโคตรตื่นเต้นเลยนะอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พี่ก้อยนะคะพี่ก้อยสดานันทิดีบอกว่าว้าวเงินไหลพุ่งกระฉูดเข้าบัญชีเป็นแสนเออเห็นเลยค่ะ action เลยค่ะทำเลยค่ะรู้สึกเลยค่ะเอามาซะเดี๋ยวนี้เลยค่ะเออ ไม่ว่ายอดเงินในบัญชีตอนนี้คุณจะเป็นเท่าไหร่คุณจงมองเห็นเป็นเลขอย่างที่คุณอยากได้โค้ชเนี่ยเห็นอย่างนี้ตลอดนะคะ นี่เดี๋ยวโค้ชให้ดูโค้ชเคยให้ดูแล้วเนาะ เห็นนะอืม คือโค้ชเนี่ยตั้งหน้าจอไว้ร้อยล้านนะคะไม่ว่าเงินในบัญชีมีเท่าไหร่โค้ชก็มองเห็นว่ามันเป็นร้อยล้านเห็นอย่างนั้นได้เมื่อไหร่คุณก็อยู่ใน flow ของจักรวาลแล้วค่ะ อ่า รักพวกคุณทุกคนเลยขอบคุณคุณวรกัญญานะที่ออกมาแบ่งปันนะขอบคุณกิฟด้วยนะจ๊ะขอบคุณพี่จิ๊บจ้าพี่จิ๊บนะคะ ขอบคุณพี่ยุ้ยด้วยนะคะขอบคุณลูกตาลด้วยนะจ๊ะลูกตาลจ๋า ขอบคุณพี่มิ้งขอบคุณพี่แมวขอบคุณน้องโบขอบคุณน้องคองขอบคุณน้องก๊อฟครอบครัวสโตนพอภูมิทุกคนนะคะขอบคุณพี่นุกนะขอบคุณคุณปริศนานะคะขอบคุณ พี่จอยนะคะโชคดีในทุกๆด้านนะคะขอบคุณคุณกัญญารัตน์ขอบคุณป้าดาด้วยนะคะป้าดาค่ะเชื่อใจโค้ชนะคะโค้ชพาคุณรวยและมั่งคั่งทุกด้านแน่นอนนะคะคุณไพลินนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณน้องพรด้วยนะคะอ่า น้องเดียจ๋าเดี๋ยวย้อนดูนะลูกพี่หวานนี่ไงคนนี้ไงพี่หวานที่โค้ชเอามาแบ่งปันนะคะพี่หวาน รักรักรักนะอ่า รักพวกคุณทุกคนเลยคุณนัตตี้ด้วยนะคะขอบคุณมากขอบคุณมากรักรักรักนะคิดถึงคิดถึงคิดถึงมากจนทนไม่ไหวแล้วนะคะ โค้ชไปก่อนนะ ขอบคุณพี่ตุ๊กด้วยพี่ตุ๊กด้วยขอบคุณนะคะ รักรักรักนะ ไปแล้วบายพรุ่งนี้รวยรวยมหารวยค่ะ